สวัสดีครับวันนี้กับพวกผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ The Sandbox เข้าสู่วันที่ ห้าสิบเก้า นะครับ โดยวันนี้ก็จะเป็นแค่ game jam เท่านั้นครับ โดย map ตัวนี้ก็คือเล่นแต่ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็เป็นเกมเสริมเท่านั้น แต่ยังไงเพื่อนๆก็เข้าเล่นไว้ให้หมดนะครับ ทุกอย่างทุกอย่างที่เป็น game jam นะครับ อย่างเช่นอันนี้ หรือว่าเกมอันนี้ครับเนี่ยเนี่ยพวกนี้จะเป็น game jam ทั้งหมดก็พยายามมาเล่นให้หมดครับ เดี๋ยว map นี้ผมจะมาอัดให้แล้วก็ตัวของเอ่อพวก Walking Dead อะไรเนี่ยอาจจะมาอัดให้นะครับ ก็พยายามเล่นให้ติ๊กติ๊กถูกเป็นสีเขียวแบบนี้ครับเนี่ยมันจะดีมากเผื่อเราอาจจะได้รางวัลพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Topstory ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และพบกันที่ bitget ดอท คอม โอเคครับ เพื่อนๆ เราเข้ามาสู่ที่ map แล้วก็เหมือน Pac-Man นะครับ เป็นเกมแนวแบบ Pac-Man นะครับ คือแบบว่า ให้เรากินกินในตัวสีม่วงนี่กินได้นะ นี่แล้วเราก็กินเม็ดนะครับ ประมาณกดเดินซ้ายขวาปกติแล้วกด shift ครับ กด shift จะวิ่งเร็วนะนี่ ประมาณนี้เลยนี่นี่นี่ เวลาเวลาศัตรูมานะ ให้เราไปกินไอ้เม็ดเม็ดใหญ่เนี่ย เม็ดใหญ่ก็จะตายเห็นไหมครับ มันมีวิธีอย่างนี้อยู่ มันมีหัวใจเรามีประมาณสามดวงนะ ก็เล่นมาเรื่อยๆ นี่นี่นี่ เล่นให้ครบนะครับ โอ้วิ่งก่อน มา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  มันดักรอมันดักรอ มามา เล่นให้ผ่านนะ ก็พยายามเล่นให้ผ่านมันจะได้แบบเผื่ออาจจะได้รางวัลอะไรเงี้ยเรียบร้อยตาย นี่ฮะ อีกดวงเดียวโอเค วิ่งสวนออกไปฮะโอ้ยังไม่ตายเลยยังไม่ตายเลยโอเคว่าลุ้นลุ้นลุ้นโอ้เอายังไงเอายังไงมามามา เอายังไงเอาตายหนึ่งฮะเหลืออีกสองชีวิตครับเอาได้อยู่ได้อยู่ แต่ถ้าเราตายหมดก็ over นะเอาโดยอันเดียว พลาดอย่างง่ายๆเลย โอเคครับมามา โอ้อย่าเดินติดอย่าเดินติดเอามามามาหลบหลบหลบ มาหลบมานี่โอ้ย ติด เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้มาเหลือสามอัน ปุ๊บเรียบร้อย victory นะครับก็เมื่อกี้จะผ่านไปเป็น victory แล้วมาโดนชนตอนสุดท้ายโอเคครับก็ตัว map วันนี้ก็มีแค่นี้ครับค่อนข้างง่าย quest เดียวยังไงก็มาลองเล่นดูนะครับโอเคยังก่อนจะไปก็ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ